บริษัท Yes iStyle จำกัด เสนอ English for You by Yes iStyle.
สวัสดีครับนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับครูพอมและ English for You by Yes iStyle กันอีกแล้วนะครับ Hello, so welcome back to our English lesson today, everyone. ครับผมวันนี้นะครับครูพอมก็มีบทเรียนใหม่มานะครับผมแต่ก่อนอื่นเนี่ยครูพอมก็อยากจะเกริ่นคร่าวๆก่อนว่าในภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาภาษาไทยเนี่ยเวลาที่เราพูดนะครับทั้งสองภาษาเราก็ต้องมีการที่เป็นประโยคบอกเล่าใช่ไหมครับเป็นการเล่า แล้วเราก็ต้องมีการถามคำถามด้วย แต่วันนี้นะครับครูพอมจะมาเน้นกันที่การถามคำถามในภาษาอังกฤษนะครับ โดยใช้ สาม ตัวหลักๆ นี้นะครับผมก็คือ who whom แล้วก็ what นะครับ นักเรียนอาจจะเคยเห็นมาก่อนแล้วนะครับว่า สาม ตัวนี้เนี่ยมันมีอยู่ในประโยคคำถามภาษาอังกฤษบ่อยมากเลย เวลาที่เราจะใช้ถามคำถามอะไร แต่ว่าครูพอมจะมาสอนนะครับว่าวันนี้เนี่ยสามตัวนี้ใช้อย่างไรใช้ต่างกันอย่างไรนะครับผมโอเค มาดูกันทีละตัวก่อนเลยครับ ตัวแรกนะครับก็คือ who นะครับ ใช้ who ตอนไหนนะครับผม การใช้ who เนี่ยใช้เมื่อเป็นประธานของประโยคนะครับผม เป็นประธานของประโยคก็คืออยู่ข้างหน้าประโยคนะครับ เป็นตัวที่กระทำการกระทำหนึ่งนั่นเอง อันนั้นจะเรียกว่าเป็นประธานของประโยคนะครับ หวังว่านักเรียนจะยังจำกันได้นะครับผมจากบทเรียนเก่าๆ เดี๋ยวมาดูจากตัวอย่างนะครับผม ประโยคแรกนะครับก็คือ Who would like to go on vacation นะครับผม ตัวนี้เราใช้ who นะครับ who would like to go on vacation ตัวนี้ครับ vacation เป็นคำนามนะครับ แปลว่า วันหยุดนะครับผม วันหยุด โอเคครับ ก็คือประโยคคำถามนี้เขาถามว่าใครอยากจะไปเที่ยววันหยุดไหมนะครับผม would like นะครับ would like จะคล้ายจะมีความเหมือนกับการใช้คำว่า want นะครับผม would like นะครับ อยากต้องการที่จะไปนั่นเอง ส่วนประโยคที่ สอง ครับ ก็เป็น who เหมือนเดิม Who made these awesome quesadillas นะครับผม อันนี้เป็นอาหารครูพอมไม่มั่นใจว่าเป็นของประเทศไหน น่าจะเป็นทางเม็กซิกันนะครับผม แล้วก็ awesome ตัวนี้นะครับเป็น adjective นะครับ แปลว่ายอดเยี่ยมนะครับ แปลว่าดีนะครับผม Who made these awesome quesadillas นะครับผม โอเค เห็นจาก สอง ประโยคนี้นะครับว่าเราใช้ who แล้วก็เป็นการถามถึงว่าใครที่เป็นคนทำนะครับ สิ่งนี้หรือว่าใครต้องการที่จะไปทำสิ่งนี้นะครับผมก็คือจะเป็นประธานของประโยคนั่นเอง ไปกันต่อครับ โอเคครับ ตัวที่สองครับก็คือ whom นะครับ ใช้ whom ตอนไหนนะครับผม เมื่อกี้เป็น who นะครับ ใช้กับเวลาที่เป็นประธาน อันนี้เป็น whom นะครับผม การใช้ whom เนี่ยก็คือใช้ในประโยคเมื่อเป็นกรรมของกริยา หรือว่ากรรมของบุพบทนะครับ หรือว่า preposition นั่นเองนะครับ มาดูที่ตัวอย่างครับผม ข้อแรกนะครับ To whom was the letter addressed นะครับผม นี่นะครับก็คือประโยคข้างหน้านะครับ ตัวข้างหน้ามันคือ to whom หลังที่จากที่เราจะเห็นครับว่ามันมี to ซึ่งเป็น preposition นั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเป็นกรรมของ preposition นะครับ เพราะว่ามี to แล้วก็ใส่ whom ก่อนนะครับผม ตัวนี้ต่อมาครับเป็น Whom do you believe นะครับผม Whom do you believe ก็คือ whom เนี่ยเป็นคนที่โดนกระทำนะครับว่าใครเชื่อ whom นะครับผมก็คือเกิดการกระทำต่อคำว่า whom ตัวนี้ เพราะฉะนั้น whom เนี่ยเป็นตัวที่รับผลการกระทำก็คือเป็นกรรมนั่นเองนะครับผม โอเค ต่อมานะครับ I do not know with whom I will go to the prom นะครับ ก็คือไม่รู้ว่าเราจะไปงานเต้นรำงาน prom กับใครนะครับผม ซึ่งตัวนี้เป็น with whom ใช่ไหมครับ with ตัวนี้ก็เป็น preposition นะครับ เพราะฉะนั้น whom ตัวนี้ก็จะเป็นกรรมของ preposition นะครับ ประโยคนี้เนี่ยก็แปลว่าเขาไม่รู้ว่าเขาจะไปงานเต้นรำกับใคร เพราะฉะนั้น whom ตัวนี้ก็เป็นกรรมนะครับ เพราะว่า whom ต้องรับผลของการที่เราจะไปกับใครนะครับ ก็คือเราจะไปกับใคร เราจะไป with whom นะครับผม เพราะฉะนั้นจะไม่ได้เหมือนกับ who นะครับ who เนี่ยจะเป็นตัวที่กระทำแต่ whom จะเป็นตัวรับผลของการกระทำเป็นเป็นกรรมของกริยาและเป็นกรรมของ preposition ในประโยคนั่นเองครับผม โอเคครับ มาดูกันต่อมาครับ นี่นะครับก็เป็นวิธีสังเกตนะครับ เวลาก็คือเราเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราควรใช้คำไหนนะครับ เราควรใช้ who หรือว่าเราควรใช้ whom นะครับ หรือว่าเราควรใช้ he หรือว่าเราควรใช้ she หรือว่าเราควรใช้ him หรือ her นะครับ ก็คือเราควรใช้ให้เป็นประธาน หรือว่าเราควรใช้ให้เป็นกรรมนั่นเองนะครับ ผมจาก pronoun ที่ครูพอมเคยสอนไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือมีวิธีง่ายๆครับ ให้ลองใช้คำนะครับ มาแทนในประโยค สมมุติเรามีประโยคประโยคนึง เป็นประโยคคำถามกับประโยคคำตอบนะครับ ให้เราลองเอาคำพวกนี้เนี่ยมาแทนในประโยคดู แล้วดูว่าตัวไหนมันอยู่ถูกตำแหน่ง มันทำหน้าที่ถูกต้องนะครับในประโยค เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับคำถามครับตัวนี้ Q question นะครับ ก็มี สองคำนะก็คือ who, who หรือ whom ate my sandwich นะครับผม ซึ่งคำตอบเนี่ยเขาก็ให้มาเป็นว่า she หรือ her ate my sandwich นะครับ เราจะเห็นว่าประโยคตรงนี้เนี่ย ที่เหลือตรงนี้เนี่ย ate my sandwich เนี่ย มันประกอบไปด้วยกริยาใช่ไหมครับ ก็คือ ate ก็คือกริยา แล้ว my sandwich ตัวนี้เนี่ย มันเป็น object อยู่แล้ว ถูกไหมครับ มันเป็นกรรมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันหายไปเนี่ย ก็คือประธานนะครับ ก็คือตัวที่เป็นตัวกระทำกริยานั่นเอง เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยทั้งสองข้อเนี่ย ก็จะต้องตอบเป็นตัวที่เป็นประธานนะครับ เป็นตัวกระทำก็คือ who กับ she นั่นเองนะครับผม ก็จะได้เป็น who ate my sandwich นะครับ ก็คือใครเป็นคนกินแซนด์วิชของเขาไป คำตอบก็คือ she ate my sandwich นะครับ ก็คือเธอกินไป เราจะตอบว่า her ไม่ได้ เพราะว่า her จะต้องอยู่ในรูปแบบของ object นั่นเองครับ โอเค มาดูกันต่อนะครับผม นี่ครับก็ยังเหมือนตะกี้นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็จะต่างกันในเรื่องของการใช้นะครับ มาดูประโยคคำถามนะครับ ก็คือ who หรือ whom should I talk to about labeling food in the refrigerator นะครับ เขาถามว่าใครเนี่ยที่เขาควรจะไปคุยเรื่องการติดแผ่นป้ายไว้บนอาหารครับ ว่าอันนี้เป็นอาหารของใครในตู้เย็นนะครับผม เหมือนเวลาที่นักเรียนอยู่หอนะครับ เราก็ต้องติดป้ายว่า เอ้ยเนี่ย เราอันนี้ของเรานะ อย่ากินนะ อะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งประโยคคำถามเนี่ยเขาถามว่าใครที่เขาควรจะต้องไปคุยเรื่องนี้ด้วยนะครับผม ซึ่งใครคนนี้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่เป็นคนที่รับผลการที่เราจะต้องไปคุยกับเขา เพราะฉะนั้นใครตัวนี้เนี่ยเป็นกรรมนะครับ ไม่ใช่ประธาน เพราะว่าประธานเนี่ยมันคือ I นั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นประโยคคำตอบนะครับก็คือนี่เห็นไหมครับ อันนี้คือประธาน I I should talk to he หรือ him นะครับผม เพราะฉะนั้นตรงนี้สิ่งที่หายไปคือตัวรับผลนะครับ ก็คือกรรมนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ตัวที่เป็นกรรมทั้งคู่นะครับ เราก็ต้องใช้เป็น whom และ him นะครับผม ก็คือ whom should I talk to about labeling food in the refrigerator นะครับ ก็คือ I คำตอบคือ I should talk to him นั่นเองนะครับผม โอเคนะครับ ไปดูกันต่อเลย ต่อมานะครับ ถ้าเรากำลังพูดถึงคนที่กำลังทำการกระทำอยู่นะครับ อย่างที่ครูพอมบอกว่าใครที่กำลังทำการกระทำอยู่ เราใช้ who นะครับผม who นะครับ ให้เน้นว่าคนที่กำลังการกระทำทำกำลังทำการกระทำเราจะใช้ who นะครับ ดูที่ตัวอย่างครับ นี่นะครับ Gina drives her mother's car to school ก็คือ Gina ขับรถแม่ของเธอไปโรงเรียนนะครับผม ซึ่ง Gina เนี่ยเป็นคนกระทำถูกไหมครับ เป็น subject นะครับ เป็นคนที่ทำให้เกิดการกริยา drive ตัวนี้ขึ้นมานะครับผม เพราะฉะนั้นประโยคคำถามที่เราจะถามเนี่ย โดยการใช้ who whom หรือ what เราต้องใช้ว่าใครถูกไหมครับ ใครที่เป็นคนทำ เพราะฉะนั้นเราใช้เป็น who นะครับ ประโยคก็คือ who drives her mother's car to school นะครับ เราก็จะได้คำตอบว่า Gina drives her mother's car to school นะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อครับผม ต่อมาครับ ถ้าประธานของประโยคไม่ได้เป็นสิ่งที่แสดงการกระทำนะครับ เราจะใช้ whom ในประโยคนะครับผม อันนี้ไม่ได้เป็นสิ่งที่แสดงการกระทำนะครับ ก็จะต่างจาก who นะครับ เมื่อกี้ who เป็นตัวที่กระทำต่อมาตัวนี้ whom ก็คือสิ่งที่ไม่ได้แสดงการกระทำในประโยคนั่นเองนะครับผม มาดูครับประโยคแรก The car is driven to school by Gina นะครับผม ซึ่งนี่นะครับ the car เนี่ยเป็น object นะครับ แล้วก็ Gina เป็นคนที่ขับ the car นะครับ เพราะฉะนั้น เราต้องใช้ให้เป็นสิ่งที่โดนกระทำถูกไหมครับ เป็นกรรม เราต้องใช้เป็น whom นะครับ ก็คือ the car is driven to school by whom นะครับ อันนี้คือประโยคคำถาม ซึ่งใช้ใช้ได้ สอง แบบนะครับ ก็คือ by whom is the car driven to school เราจะเอา by whom ไว้ข้างหน้าหรือข้างหลังก็ได้นะครับผม แต่ที่เหลือนะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะสลับกัน ถ้าสมมุติว่าเราเอา by whom ไว้ข้างหน้าเนี่ย ต่อมาเราต้องเป็น is นี่นะครับ แล้วก็ the car driven to school นะครับผม แต่ถ้าเราเอา by whom ไว้ข้างหลังเนี่ย เราต้องเอา the car ขึ้นก่อนนะครับ The car is driven to school by whom นะครับผม ซึ่งไอ้ที่มันเป็น is แล้วก็บวก driven ตรงนี้นะครับ มันคือ passive voice นะครับ passive voice หรือก็คือ ถ้าแปลเป็นไทยคือมันถูกกระทำนั่นเองนะครับผม ก็คือรถเนี่ยถูกขับไปที่โรงเรียนโดยใครนะครับผม ใครเป็นคนขับไปนั่นเอง โอเคครับ โอเคครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น what นะครับ what ว่าเราใช้ what ตอนไหน ซึ่งก่อนหน้านี้เราจะเป็น who และ whom นะครับ ซึ่งนักเรียนก็ได้รู้ไปแล้วว่าใช้ต่างกันอย่างไรนะครับ ต่อมาเป็น what นะครับ what เนี่ยเราจะใช้เมื่อต้องการขอหรือถามข้อมูลเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างหรือบางคนนะครับ มาดูที่ประโยคนะครับผม What is this นะครับ นี่เห็นไหมครับ What is this ก็คือไอ้นี่เนี่ยคืออะไรนะครับผม เราต้องการรู้ว่ามันคืออะไร เราต้องการรู้ข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งสิ่งหนึ่งนะครับผม This is a bird อันนี้ก็เป็นคำตอบนะครับ ต่อมา What did she say ก็คือเธอพูดว่าอะไรนะ เราต้องการที่จะรู้ว่าเธอพูดว่าอะไรนะครับผม เราต้องการรู้ข้อมูลนะครับผม She said to be quiet บอกคำตอบคือเธอพูดว่าให้เงียบๆหน่อยนะครับผม ต่อมา What have they done นะครับผม พวกเขาทำอะไรลงไป พวกเขาทำอะไรไปนะครับ อันนี้ก็คำตอบคือ they have broken the window พวกเขาทำกระจกแตกนั่นเองนะครับผม เห็นไหมครับว่าทั้ง สาม ประโยคนี้ จะเป็นประโยคที่เราเราถามไปเพื่อให้ได้รับข้อมูลมากขึ้นนะครับ เกี่ยวกับบางสิ่งบางคนหรือบางอย่างครับผม โอเค ต่อมาเราก็มาดูนะครับว่ารูปแบบของ what เนี่ยมันมีรูปแบบไหนบ้างนะครับผม หลักๆแล้วเนี่ยมันจะมีด้วยกันอยู่ สอง รูปแบบนะครับ นี่ รูปแบบแรกนะครับก็คือให้วาง what ไว้ก่อนเลยนะครับ what บวกด้วย verb to be นะครับ is am are ขึ้นอยู่กับประธานนะครับ แล้วก็บวกด้วย subject ของประโยคนะครับ ตามด้วยเครื่องหมาย question mark นะครับ นักเรียนห้ามลืมนะครับว่าเราต้องใส่เครื่องหมาย question mark ด้วย เพราะว่ามันเป็นประโยคคำถามนั่นเอง ในภาษาไทยเราอาจจะไม่ต้องใส่นะครับ ตามหลักของภาษาไทย แต่ว่าภาษาอังกฤษสำคัญมากนะครับ เวลาถามคำถาม ต่อมาอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือ what นะครับ บวกด้วย helping verb นะครับ หรือว่า modal verb ก็จะมีหลายตัวครับ เช่น will could can might should พวกนี้นะครับผม บวกด้วย subject นะครับ บวกด้วย main verb นะครับ แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมาย question mark นั่นเอง เดี๋ยวครูพอมจะยกตัวอย่างประโยคให้ดูนะครับ จากจากสไลด์เมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลย นี่ครับก็คือเห็นไหมครับ เราเอา what มาก่อนนะครับ เอา what มาก่อนปุ๊บ แล้วก็บวกด้วย verb to be เห็นไหมครับ บวกด้วย verb to be แล้วตามด้วย subject นะครับผม และตามด้วย question mark นั่นเองนะครับ what บวก to be นะครับ บวกด้วย subject บวกด้วย question mark นี่นะครับ ก็จะเป็นเหมือนรูปแบบฟอร์มที่ครูพร้อมวางไว้ให้ตะกี้นะครับ ต่อมาก็เหมือนเดิมครับ what นะครับ บวกด้วย did ซึ่ง did ตัวนี้เนี่ย มันคือ helping verb นั่นเองนะครับผมที่ครูพร้อมบอกไปพวก can do พวกนี้แต่ว่าอันนี้เป็น past past tense นะครับผม แล้วก็ she ตัวนี้เป็น subject นะครับ แล้วก็บวกด้วย verb หลักนะครับ say คือ main verb นะครับ แล้วก็บวกด้วยเครื่องหมาย question mark นั่นเองนะครับผม เห็นไหมครับว่ารูปแบบของมันก็จะเป็นไปอย่างที่ครูพรอมบอกไว้นั่นเองนะครับผม โอเคครับ โอเคครับ ก็เนื้อหานะครับหมดแล้ว เดี๋ยวครูพรอมจะรีวิวให้ฟังอีกสักครั้งคร่าวๆนะครับว่า วันนี้นะครับครูพรอมก็สอนนักเรียนไปเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ who whom what ในประโยคคำถามนะครับ ซึ่ง สาม ตัวนี้ก็จะมีหน้าที่ต่างกันในการถามคำถาม ต้องการข้อมูลจากคนหรือว่าใครก็ตามที่เราต้องการข้อมูลที่เวลาเราถามเขาเนี่ย เราใช้ สาม ตัวนี้ในกรณีที่ต่างกันนะครับ who เราใช้เมื่อเราต้องการอยากรู้ว่าใครเป็นคนทำอะไรนะครับผมในประโยค whom เนี่ยก็ต้องใช้ว่าใครจะโดนผลอะไรนะครับในประโยค ส่วน what เราก็ใช้เมื่อเราต้องการจะรู้เกี่ยวกับข้อมูลเพิ่มเติมของบางสิ่งบางอย่างนั่นเองครับผม โอเค ต่อมาครับ exercise นะครับผมเหมือนเดิมเลย โจทย์วันนี้นะครับก็คือ put who whom or what in the correct sentences นะครับ ให้วาง who whom หรือ what ให้ถูกต้องนะครับในประโยค มาดูที่ข้อแรกครับ Claire kissed แล้วก็จุดๆๆ yesterday นะครับผม อันนี้เนี่ยก็เป็นประโยคคำถามนะครับ เห็นไหมครับว่ามี question mark นะครับผม Claire kissed แคลร์แคลร์จูบใครเมื่อวานนะครับผม ซึ่งเป็นใครถูกไหมครับ ใครโดนแคลร์จูบ เพราะฉะนั้นมันคือ whom นะครับผม เพราะว่าคนคนนี้เนี่ย whom เนี่ยรับการกระทำจากแคลร์นะครับ โดนจูบไป ต่อมาข้อ สอง ครับ จุดจุดจุด paid for the meal นะครับผม ใครเป็นคนจ่ายค่าอาหารนะครับผม เพราะฉะนั้นคนที่เป็นคนจ่ายก็เป็นคนกระทำใช่ไหมเป็นประธาน เพราะฉะนั้นเราใช้เป็น who นะครับผม ต่อมาข้อ สาม ครับ จุดจุดจุด will I talk to her about นะครับ เราจะไปคุยกับเธอเรื่องอะไรนะครับผม อันนี้เพราะว่าเรารู้ว่ามันจะไม่ใช่คน เพราะว่า to her อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ แล้วก็ I เพราะฉะนั้นเรามีทั้งประธานที่จะเป็นคน เป็นตัวที่จะทำการกระทำนะครับ แล้วก็เป็นกรรมก็คือ her ก็คือเราจะไปคุยกับเธอนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ใช้ทั้ง who และ to whom เพราะว่าเรามีอยู่ในประโยคแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่หายไปคือเราจะไปคุยกับเขาเรื่องอะไร เราต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเป็น what นะครับ What will I talk to her about? ต่อมาครับข้อ สี่ จุดจุด likes milk in tea นะครับ ใครชอบใส่นมลงไปในชานะครับผม ก็คือใครที่ชอบทำการกระทำนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็น who นะครับผม ส่วนข้อสุดท้ายครับ to จุดจุดจุด should we send the invitation นะครับผม อันนี้นะครับจะต่างจากข้อ สาม นะครับ อย่างที่เห็นได้เลยก็คือมันไม่ได้มี มันไม่ได้มีกรรมอีกตัวหนึ่งถูกไหมครับ ข้อ สามเนี่ยมีทั้งประธานและมีทั้งกรรม แต่นี้เนี่ยมันมีแค่ประธานเห็นไหมครับ we แล้วก็ invitation นะครับ แต่เราไม่รู้ว่าเราจะส่ง invitation หรือว่าคำเชิญเนี่ยไปที่ใครนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเป็น to whom นะครับผม เราจะส่งคำเชิญไปหาใครดีนะครับผม โอเค ครับผม บทเรียนวันนี้นะครับ เกี่ยวกับ whom who what นะครับ ในประโยคคำถามก็ได้จบลงแล้วนะครับ อย่างที่พอที่ เอาใหม่ใหม่
โอเคครับ พร้อมนะครับสามสองหนึ่ง
ครับ ครับผมนักเรียนวันนี้นะครับก็บทเรียนในเรื่องของ what who whom นะครับ ในการใช้ สามคำนี้ในประโยคคำถามก็จบลงแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับว่าเราจะต้องฝึกฝนตลอดนะครับ ลองเอารูปแบบหรือว่าการใช้ที่ครูพอมได้สอนไปวันนี้เนี่ยลองไปนั่งเขียนคำถามเล่นๆ เอาไปนั่งถามเพื่อนที่โรงเรียนหรือว่าไปคุยกับเพื่อนฝรั่งก็ได้นะครับ เพื่อที่จะเกิดการฝึกฝนแล้วเราจะได้จำได้นะครับ เพราะว่าทุกครั้งที่เราเรียนภาษาเนี่ยเราจะต้องเอาสิ่งนั้นเนี่ยไปใช้ด้วยนะครับ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในบทเรียนหน้านะครับ วันนี้ครูพอมและ English for You by Yes iStyle ขอตัวลาไปก่อนนะครับ so good luck and see you again next chapter. Bye bye.
English for You by Yes iStyle.